แกะขนุนจ้ะ มาเด้อ เม็ดละ 5 บาท เม็ดละ 5 บาทจ้ะ ผู้ใดจะเอาก็สั่งจองมาเลยจ้ะ 5 บาท เม็ดใหญ่ๆ ก็ยังว่าเมื่อวานนี้เนาะ ไปสแกนหน้า มีคนท้วง เจ้ามาหยัง เอาเขามาสแกนบัตรนี่แหละ เจ้าคือหน้าตาดี เอ้า เจ้าคือหุ่นดี ตอนเขียนใบสมัครเขาก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ หุ่นเท่าใด หน้าตาจั่งใด เขาก็บ่ได้ว่าเนาะ คนมันเกิดมาหน้าตาดีก็อย่าว่ากันดอกเว้ย <laughs> คนจนหน้าตาดีถมเถไปดอก มาเด้อ มา ขายบักมี่จ้า ขายบักมี่เม็ดละ 5 บาท เม็ดละ 5 บาท มาซอยอุดหนุนแหน่ คันสิแจกเบิดกะจั่งใด ผู้อยากซื้อเขาก็อยากซื้อ เขาสิได้กล้ากินเนาะ เนี่ย เม็ดละ 5 บาท 5 บาท สั่งมาเด้อ